พาเด็กๆออกมาเล่นจักหน่อยจ้า แม่วินบอกว่าอยากกินพิซซ่าเนาะจ้ะนี่แม่ตายก็มีพิซซ่าที่เป็นแช่แข็งเนาะจ้ะที่ซื้อมาไว้นี่ก็จะอบในเครื่อง air fryer นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ Idag vi ska äta pizza och, och fiskpinnar och pasta och nu och glasnudlar.
อืมไปแม่แทนนะยืดดอก
Ja.
ไต่ไฟก่อนพี่น้อง
Titta, vi har en pepperoni pizza.
อันนี้ก็พิซซ่าเนาะจ้ะ
Melvin.
แม่นวินอยากกินพิซซ่าส่วนลีน่าอยากกินเอ่อพาสต้าเส้นใหญ่กับปลาแท่งเนาะแต่ให้เขากินน้ำกันล่ะพี่น้องให้เขาแบ่งกัน
Pasta. Och glasnudlar.
ส่วนแม่ก็ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่กับใส่กุ้งเนาะจ้ะกับบรอกโคลีจ้ะ
Vi har en hamburgerdressing och ketchup.
แต่แม่ตายบ่ใส่พริกดอกเพื่อลูกอยากกินน้ำอีหยังซี้เราก็บ่อยากจะกินเผ็ดนะเนาะพี่น้องเนาะโอเค Lina vill du ha ketchup ไหม Du kan ta det fiskpinnar där.
En pizza, en pizza tack.
En.
Ja.
Vill du ha bara en?
Jag vill ha två.
Mm. Varsågod.
Tack.
Nina vill ha pizza också?
Jag vill ha hamburgerdressing och
Vill du ha kanten?
Ja.
ketchup.
Nu räcker det.
อืมลีน่าพึ่งห้องไห้มาเพราะว่าแอมเขาเรียกว่ายังไง แย่งของเล่นกันกับเป็นอ้ายเมื่อกี้พี่น้อง Vill du ha ketchup?
Nej.
Nej, vill du ha ketchup?
Ja. Och hamburgerdressing. Jag vill äta. Jag är hungrig.
ผมจะกินแล้ว ผมหิวข้าว มาได้จ้ะพี่น้อง มากินกัน
Kan du hjälpa mig?
Tack mamma.
Varsågod Nina. Mm. Så äter vi.
Ja. Men men ät kanten.
Vill du ha räkor med låg?
Ja.
Någraกุ้งไหม
Nu räcker det.
โอเค Jag måste veta.
Kolla.
Mm, vad bra.
Där är tajma.
อืม ออกไปทิ้งขยะแล้วก็พาลูกไปเล่นข้างนอกจักหน่อย แล้วก็กลับมาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ กินแล้วแล้วก็ยังจะพาลูกอาบน้ำแม่ต่ายก็จะทำการบ้าน
Mamma, kolla. Stor och liten.
เตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าให้ลูก <coughs> ไปโรงเรียนพรุ่งนี้ แม่ก็เช่นกัน แต่แม่ต่ายจะไปส่งลูกก่อนแล้วก็จั่งไปสัมภาษณ์งานแล้วก็เข้าห้องเรียนเนาะจ้ะ แม่ต่ายก็เขียนบอกครูแล้วว่าจะมาสายจักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าไปทำธุระ ส่วนวันอังคารก็ลาเรียน เพราะว่าแม่นี่ก็แม่ต่ายก็จะได้ไปไปโรงพยาบาล ก็จะเอาลูกไปนำก็จะไปเขาเรียกหยังพี่น้อง ตรวจหน้าอกเนาะจ้ะเนาะจะเอาลูกไปนำเพราะว่าเขาให้เวลาสาย เขาบ่ได้เขาบ่มีเวลาตอนเอ่อยามมื้อเช้าจั่งซี้นะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนเวลาจั่งซี้เราก็เอ่ออาจจะได้ไป พบหมออีกอิหยังจั่งซี้นะไปเขาเรียกคือจั่งไปเอ็กซเรย์เนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อเดือนถัดต่อมาจั่งซี้มันก็เสียเวลาถิ่มซื่อๆแม่ต่ายก็เลยก็จะเอาลูกไปนำทั้งสองคน <coughs> ก็จะลาเรียนทั้งแม่และลูกเพื่อจะได้แม่ก็จะไปโรงพยาบาลกับลูกเนาะจ้ะเนาะเอาลูกไปนำเนาะจ้ะ ก็อยู่ในเมืองล่ะพี่น้อง อ่ามันก็ใช้เวลาเดินทางเนาะ
Mera pizza, tack.
อืม
Tack. Eh, två.
<coughs> ถ้าจะ <coughs> เอาลูกไว้อยู่โรงเรียน <coughs> ก็เอ่อมารับลูกบ่ทันที่เวลาเราเขียนไปนะพี่น้อง ว่าเราก็บ่รู้ว่าเอ่อ รถฟอร์ดรถไฟรถเมล์มันสิเขาเรียกว่าหยังเอ่อ late บ่จั่งซี้นะ มีแนวเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างก็ ก็สู้สู้พี่น้อง ก็เครียดแต่เราก็สู้สู้ สู้ดำเนินชีวิตไป มีดวงใจอยู่นำนี่ก็ โอเคแล้ว อยู่นำกันไปเนาะจ้ะเนาะ
Mm.
อืม
Mm.
อืมแซ่บพี่น้อง
Tack. Tack någon.
<coughs>
Tack någon.
อืม อืม สวยอืม อยากฟินเลย
Mamma, jag vill du måla mer?
อื ม อืม
Det är jättegott.
Bra. แม่มินบอกว่าอร่อยลีน่าบอกว่า แม่อัน ทาเล็บให้หนูแน่แต่แต่จะเป็นอัน เคยมายังอ่ะเอ่ม ยา สีสีสีทาเล็บของของเด็กดอกจ้ะ
Mamma, varför den, den pasta sitter fast?
อืมเล็บผักจ้ะ Därför. Man kokar den så blir det så.
Kolla.
Vad mer?
Mm.
แต่แน่ๆเราเอาการเรียนเอาเรียนให้มันจบซะก่อนพี่น้อง
Mamma, jag äter allihop räkor.
Ja, bra. Vill du ha mer räkor?
Ja. Jag vill äta upp pizza.
Mm. Okej då. Broccoli också.
Nej.
Så.
Mm.
Mer pizza. Mm. Ja.
Tack. Två.
Äta den först då.
Ja.
Ja.
Tack.
Varsågod. Ursäkta. Skåne ลูก แม่แค้นเขาแล้วบัดนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดดูแลลูกอืม
Mamma,
อืม
gå och tappa sån.
แบบพี่น้อง
Vad som låter?
Ingenting.
Det var en, det
ไม่มีอะไรหรอก
bil. Det var en polisbil.
อือฮึ
Nej, det var en motorcykel.
อ้าวฝนมาอีกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยฝนจะตกทั้งอาทิตย์อืมใครอยู่ถ้าฝนมามันก็ก็ก็ดีกว่าหิมะมาพี่น้องหิมะมาถนนมันลื่นบ่ว่าแต่คนบ่ว่าแต่รถล่ะรถหมอกรถเมล์ไปไสมาไสยาก อืม แซ่บคักหมดจานพี่น้องเอ้ย โอเค Vi säger hej då då, Melvin.
Hejdå. Jag vill blåsa.
Hej då จ้ะ Melvin blåsa först, sen Nina. Blåsa, du får blåsa. Du också blåsa. <coughs>
Mamma, kolla. Ja.
บ๊ายบายจ้าพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม
Bye bye.
เจอกันค่ะบ๊ายบาย